การพี่เดี๋ยวจะเด็ดมาหวานเลยมาจะเด็ด
โต โตวันลูกจะได้ไปเลย
จะเด็ดมันได้พี่
มันกับพี่น้องมันว่าอะไรกันนะ
เดี๋ยวมันทำอย่างเด็ดตาม
ไอเนี่ยเด็ดมันทำตัวไปเลย
อันนี้ เงาะบ้านค่ะพี่น้อง
ก็มันทำคนบ้านเราตรงนี้
เนี่ยผ้าเบิ่งเงาะบ้าน
มันก็จะมีปีไปเลย
ด กดกเบิ่ง
พี่น้อง
พูนะเป็นก้อนอยู่ตะวันเป็นเงาะบ้าน
เฮ้ยกูดู งั้นรับรับขอให้ช่วยกัน
ดกคักดกแน่
อย่างนี้บุ้งเจ้า ผมฟังนี้ขอ
เฮ้ยพูล่ะ ยางงามเลย
จะจงโดนจะเข้า
เนี่ย
รบกัน
โอ้ยสะอ่อน
เราก็ครับ
ดกจริงๆนะ
นั่นเลย
ดกคักดกแน่ดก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 
เรียกนะ ผมเสียตาได้เลย
พูดอ่ะ มันบ่ทันได้สุก ถ้าสุกนี่สิเป็นสีสดสีชมพูยางงามเลย
ไม่นะ
มาแล้วก็ใส่มาแล้ว
อ๋อ นั่นน่ะเราไม่รู้
ใส่มาลบแล้วใส่มาแล้วใช้โน้ตไว้เจกาเขี้ยว
เนี่ย
เราต้องมีการ
พูดอ่ะ
โยโย่โลโลข้าวมาอ้อนวอนเอาไว้จะลาวลบลบล่างนั้นครับ หยุดเลย
โอ้ยฟิตแต่มันล้างฟิตไอ้แม่มันล้าง
เอาไว้รบเลย
ไอ้ต้องเราสั่งเราเล่นมันหวาน
เขาเจ้าก็สิเว้าไต้ล่ะพี่น้อง พูดล่ะ
ไม่เราตั้งใจ
เป็น ก้อนๆเลยพี่น้องมึง
นะ ไม่เราตั้งใจนะ
เรื่อง เต้มาที่เมาผมไปช่วยตัวบ้านด้วย
พูนนะพูนนะพูนนะ
คนมาย่างหน้านี่
อ่อนซ่อนอ่อนซอนอ่อนซอน
แม่ก็จะรู้ดี
ดู ไอ้แม่ไปดี
มาพูดอยู่ด้วย มันรู้เรื่องนี้นะ
นะวันนั้นแบบทำที่เนี้ยกูเอาไม่รู้ทำที่ไหน เอานั้นที่กัน
โอ้ซึ่งก็ตกลงว่าไม่ได้ได้ก็อยู่ไปได้เลย
นานไม่ใช่ประปนุ่งเตะตรงนั้น
พูดอ่ะ
ตาไอ้ใช่ถือนี่บอกว่าวันเดียวว่าก้นไม่ที่ใต้
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เขามารับชมกับทางช่อง พี่เขาก็ฝากติดตาม ไม่ว่าสิเป็นต้นเขาผ้าฟิตหรือว่าพี่เขาผ้าฟิต ก็สิทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกายแล้วก็ หลากหลายทั่วไปหลากหลายสไตล์ค่ะพี่น้องส่วนมากก็จะเป็น ในสวนของพี่เขาเองนี่แหละค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เงาะออกก็สิมีคอนเทนต์บักเงาะบ่อยแน่หรอกค่ะพี่น้อง พอต้องเงาะหมดนี่พี่เขาก็สิ ช่ำผักต่างๆ ก็สิทดลองปลูกผัก ในกระถางหรือว่าในโฟมลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ทำคอนเทนต์หลากหลายไปก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าเด้อที่เขามารับชมบ่ว่าสิเป็นช่องต้นข้าวพาฟิตหรือว่าพี่เขาพาฟิตหรือว่าเพตาบีบีเป็นเฟซส่วนโตค่ะพี่น้องหรือว่าสิเป็น เพจ วิถีชีวิตคนชาวสวนค่ะพี่น้องยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นี้เด้อค่ะเด้อ